ชาวนาเช็คด่วนปีนี้ไม่มีโครงการอะไรบ้าง สรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ของพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาของเรานั่นเองนะคะสำหรับปีนี้นะมีโครงการที่หายไปด้วยนะคะ รู้กันหรือยังนะคะถ้ายังไม่รู้นะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะนำข้อมูลมาฝากทุกคนแล้วนะคะ โดยข้อมูลนี้นะคะก็จากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ เขาได้บอกไว้ค่ะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะคะว่าในปีนี้นะคะรัฐบาลไม่มีการดำเนินการโครงการประกันภัยนาข้าวนะคะ เนื่องจากไม่สามารถเสนอโครงการได้ทันก่อนรัฐบาลประกาศยุบสภาค่ะ แต่รัฐบาลนะคะยังคงมีแนวทางการดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติอยู่นะคะ โดยสามารถรับเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบของกระทรวงการคลังในกรณีได้รับประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัตินะคะ การประกันภัยนาข้าวที่ไม่ได้ทำในปีนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมีปัญหาเกี่ยวกับงบประมาณนะคะ เพราะว่าเงินที่กระทรวงการคลังนะยังมีเพียงพอที่จะทำได้อยู่แต่ติดปัญหานะคะไม่สามารถเสนอโครงการได้ทัน เพราะเป็นรัฐบาลรักษาการนะคะทำให้ไม่สามารถดำเนินโครงการต่อได้ แม้จะผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.นะคะ แต่ก็ไม่ได้เสนอเข้าครม.ค่ะ จากความล่าช้าจนไม่สามารถดำเนินโครงการประกันภัยนาข้าวได้ทันในปีนี้เนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงที่ภาครัฐจะต้องใช้งบประมาณในการดูแลชดเชย ความเสียหายให้แก่ชาวนามากกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากแต่ละปีรัฐบาลจะใช้เงินชดเชย จ่ายเบี้ยประกันภัยเพียงปีละ 2,000 ล้านบาท แต่หากรัฐไม่ใช้ระบบประกันนะคะ และต้องจ่ายเงินช่วยเหลือเองอาจต้องเสียเงินมากกว่านั้นนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของชาวนาเองนะคะ ก็กังวลว่าการให้ระบบรัฐบาลมาเยียวยานะคะ จะทำให้ได้รับการช่วยเหลือล่าช้าหรือว่าไม่ได้รับเลย เพราะตามขั้นตอนนะคะ จะต้องมีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติจากกระทรวงมหาดไทยเสียก่อนนะคะ แต่หากไม่ประกาศก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือตามเกณฑ์สำหรับพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ หรือชาวนาท่านไหนนะคะ ที่เคยใช้นะคะ เคยอยู่ในโครงการประกันภัยนาข้าวนะคะ ก็ให้ทราบไว้เลยนะคะ ว่าในปีนี้นะคะ ไม่มีโครงการนี้ค่ะ ก็เป็นอันชัดเจนนะคะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้จะมีมาหรือเปล่านะคะ เหมือนปีก่อนๆหรือไม่นะคะ ติดตามข่าวสารกันได้ที่เพจของเราเลยนะคะ เกตมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำแน่นอนนะคะ คิดว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกบ้าง หรือติดตามข่าวสารอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ข้อมูลดีๆออกไปด้วยนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้กดได้เลยนะคะ ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับผู้ติดตามของเรานะคะ ส่งต่อข้อมูลให้กับคนรู้จักของเรากันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ